สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านหนังสือกฎแห่งความลับกันต่อในบทที่ 3 ตอนที่ 6 กันนะคะ ชื่อตอนว่าสร้างม่านทางจิตวิญญาณเพื่อต่อต้านวิญญาณชั่วร้ายอันแข็งแกร่งและปีศาจ วิธีดั้งเดิมของชินโตอันไร้ประสิทธิภาพในการขับไล่วิญญาณร้าย อีกคำถามหนึ่งที่มีคนเฝ้าถามผมก็คือ การสร้างม่านทางจิตวิญญาณเพื่อต่อต้านวิญญาณที่แข็งแกร่งและปีศาจทำได้อย่างไร มันทำได้ยากมากในความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น ศาสนาชินโตของญี่ปุ่นใช้เกลือขับไล่วิญญาณร้าย ผู้คนวางเกลือไว้ที่มุมห้อง หรือก่อเกลือเป็นรูปทรงพีระมิด พวกเขายังเชื่ออีกด้วยว่าเกลือบางยี่ห้อมีประสิทธิภาพมากกว่าอีกยี่ห้อ ผมเคยลองวิธีนี้หลายรูปแบบ แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนใบผ่านทางสำหรับวิญญาณทั้งหลาย วิญญาณไม่สนใจเกลือนั้นเลย และผ่านไปต่อหน้าต่อตา ทั้งยังมีเชือก ชิเม เนวะ ชิเมเนวะ ซึ่งเป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาชินโตที่ทำจากฟาง ผมเคยเห็นประเภทที่เป็นธงกระดาษรูปแบบซิกแซก แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อวิญญาณ และยังให้ใบผ่านทางกับมันอีก ผมจึงไม่มั่นใจว่าวิธีเหล่านี้เคยใช้ได้ผลในยุคโบราณหรือเปล่า มีการใช้เชือกชิเมะนาวะในเวทีวงกลมที่ใช้แข่งขันซูโม่ที่เรียกว่าโดเฮียว แต่ผมว่ารูปร่างของมันไม่มีผลอะไร สนามพลังทางจิตวิญญาณจะค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อมีหลายคนตั้งมั่นที่จะสร้างวงแหวนอันศักดิ์สิทธิ์ในการทำโดเฮียว มีการฝังเชือกที่ทำจากฟางข้าวไว้ในกองดิน และมีการห้อยเชือกชิเมนาวะลงจากด้านบน มีการทำพิธีไล่ปีศาจและโรยเกลือเพื่อชำระเวทีให้บริสุทธิ์ หากคนที่เข้าร่วมรวบรวมพลังทางความคิด โดยปรารถนาให้การแข่งขันซูโม่เป็นไปอย่างขาวสะอาด เพื่อเป็นการถวายแก่พระเจ้าให้ได้รับชม มันก็คงจะเกิดสนามพลังทางจิตวิญญาณขึ้น ปรากฏการณ์ที่วิญญาณชั่วร้ายและปีศาจก่อขึ้นและไม่ได้ ภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องคุรุคุรุ It Comes ในเรื่องนั้นตัวละครหลักใส่น้ำลงในชาม แก้วสาเกและแก้วอื่นๆ เพื่อขับไล่วิญญาณร้าย ปีศาจที่มาจากภูเขา อย่างไรก็ตามวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลในชีวิตจริง ประตูหน้าต่างหรือหลังคาก็ไม่ได้ช่วยอะไรอีกเช่นกัน เพราะวิญญาณทะลุผ่านวัสดุอะไรก็ได้ ในทางกลับกันปีศาจทำสิ่งเช่นตัดหัวคนเรื่อยๆไม่ได้เหมือนที่แสดงให้เห็นในภาพยนตร์ เรื่องแบบนี้ปกติแล้วไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริง คนเราอาจถูกผีอำหรือเป็นลมเพราะรู้สึกหนักอึ้ง แต่ผมไม่เคยพบปีศาจที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางกายภาพอันทรงพลังได้ แม้พวกเขาอาจจะก่อปรากฏการณ์ที่ทำให้คนกลัว เพื่อให้ผู้คนรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น หรือเพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาไม่มีความสามารถที่จะฉีกเนื้อคน หรือผ่าร่างกายคนออกเป็นครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้เกรงว่าผมไม่สามารถยอมรับแนวคิดที่ว่าศพที่ฝังในสุสานกลับ มามีชีวิตเป็นซอมบี้และฆ่าคนอื่น หรือซอมบี้นั้นถูกฆ่าด้วยกระสุนปืนไรเฟิล ผมคิดว่าเรื่องเล่าและความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ทั้งหลายถูกนำมาผสมผสานในความคิดแบบนี้ วิญญาณร้ายและปีศาจส่งผลต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานอย่างไร แต่มีหลายกรณีที่จู่ๆไฟก็ดับ คนเรายังล้มป่วยได้ เพราะถูกครอบงำทางจิตวิญญาณ หากคนเราถูกวิญญาณที่เสียชีวิตเพราะโรคร้ายครอบงำ คนคนนั้นก็อาจมีแบบอาการแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งวิญญาณเหล่านี้จะครอบงำคนที่ใกล้ชิด เช่น เพื่อน พ่อแม่พี่น้อง หรือญาติในเมื่อเป็นเช่นนั้น คนที่ถูกครอบงำก็จะล้มป่วยด้วยอาการเดียวกันกับคนที่เสียชีวิต ครอบครัวที่สมาชิกล้มป่วยด้วยโรค เดียวกันหลายรุ่นต่อๆกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคน3รุ่นติดกัน เสียชีวิตโดยโรคมะเร็งหรือผูกคอตายเช่นเดียวกัน มันคงเป็นเพราะถูกวิญญาณครอบงำ ในกรณีเช่นนี้ เราต้องรู้ว่ามีวิญญาณร้ายเกาะติดอยู่ ส่วนในกรณีอื่นๆ ก็ยังมีวิญญาณที่ครอบงำคนในครอบครัว ใดครอบครัวหนึ่ง หลายรุ่นติดต่อกัน เช่นเดียวกันกับ Grim Reaper ไปเยี่ยม Happy Sun สาขาท้องถิ่นหรือโชจะเป็นประจำ ในบรรดาวิญญาณบรรพบุรุษ อาจมีวิญญาณของบางคนที่ยังกลับสวรรค์ไม่ได้ กรณีเช่นนี้ยากที่พวกเขาจะจัดการได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นผมแนะนำให้คุณเข้าร่วมการสัมมนาที่ Happy Science สาขาท้องถิ่นหรือโชจะ หรือเชิญพระมาทำพิธีขับไล่วิญญาณร้าย แน่นอนว่าวิญญาณเหล่านี้จะไม่หายไปในทันที หลังจากลงมือครั้งแรก คนส่วนใหญ่ใช้เวลานอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงไล่พวกมันไปในทันทีไม่ได้ อย่างไรก็ตาม การหาโอกาสที่จะเดินทางบนเส้นทางสู่การรู้แจ้ง และตั้งมั่นที่จะพยายามใช้ชีวิตให้แตกต่างจากชีวิตของวิญญาณเหล่านี้สำคัญมาก ความจริงแล้ววิธีที่ดีที่สุด คือทำตัวเป็นเหมือนน้ำและน้ำมันหากจิตใจของคุณแตกต่างกับจิตใจของวิญญาณที่พยายามทำร้ายคุณโดยสิ้นเชิง คุณจะไล่มันไปได้เหมือนน้ำมัน ที่ขับไล่น้ำออกได้ ดังนั้นอย่าปล่อยให้จิตใจของคุณเป็นเหมือนพวกมัน และให้จิตใจของคุณเต็มไปด้วยความคิดที่แตกต่างจากพวกมัน หนังสือและการบรรยายของผมจะช่วยคุณทำเช่นนั้นได้ การเข้าร่วมและฟังการบรรยายของผมที่จัดขึ้นเป็นประจำ การเข้าร่วมสัมมนาของเราและหาโอกาสคุยกับพระของเราที่นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เรายังมีพิธีกรรมเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย บางครั้งวิญญาณเหล่านี้ถูกไล่ไปได้ในคราวเดียว แต่หากวิญญาณเหล่านี้ครอบงำคนใดคนหนึ่งเป็นระยะเวลานาน พวกมันก็มักจะกลับมาหาคนคนนั้นหลังจากที่ถูกไล่ไปแล้ว ดังนั้นการไปเยือนสาขาท้องถิ่นหรือโชจะเป็นประจำ หรือเดือนละครั้ง ฟังการบรรยายและเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ นั้นสำคัญมาก วิญญาณเหล่านั้นขับไล่ไม่ได้ง่ายๆ คนที่สื่อสารกับวิญญาณต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์อย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ในตอนเริ่มต้น Happy Science ผมทำให้คนที่ฝึกฝนทางจิตวิญญาณไม่เท่าไหร่กลายเป็นคนที่มีความสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ ตอนแรกก็เป็นไปด้วยดีเมื่อเทพผู้คุ้มครองของเขามาเยือน แต่ภายในเวลาไม่ถึง1 เดือน เขาก็ถูกวิญญาณร้ายครอบงำ เขาไล่วิญญาณร้ายนั้นออกไปไม่ได้ด้วยตัวเอง เพราะไม่ได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับวิญญาณด้วยตัวเขาเอง ในกรณีแบบนี้คุณต้องกลับไปที่ระดับพื้นฐาน คุณต้องละทิ้งความต้องการชื่อเสียงหรือความหยิ่งยโส ทิ้งความคิดที่ว่า ตนสำคัญหรือไม่ในโลก คุณควรทำจิตใจบริสุทธิ์อย่างอ่อนน้อมถ่อมตน และกลับไปฝึกวินัยทางจิตวิญญาณ เหมือนกับผู้ที่มีความเชื่อ หรือสานุศิษย์คนอื่นๆ เมื่อคุณพยายามทำเช่นนั้น คุณจะค่อยๆกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ อย่างที่ผมพูดไว้ก่อนหน้า หากคุณหยดน้ำหมึกลงไปในถังน้ำทีละหยด น้ำจะค่อยๆกลายเป็นสีดำ ในทางกลับกัน หากคุณเติมน้ำบริสุทธิ์ลงไปในถังน้ำสกปรกทีละหยด น้ำจะค่อยๆไหลรินกลายเป็นน้ำสะอาดอีกครั้ง มันจะค่อยๆสะอาดขึ้นจนดื่มได้หรือใช้ซักผ้าได้ เรื่องทางจิตวิญญาณก็เป็นไปในทำนองนี้ คุณกลายเป็นคนไม่บริสุทธิ์ และดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจคล้ายคุณ คุณต้องรับคุณลักษณะที่ตรงกันข้ามเข้ามาในตัว นั่นคือองค์ประกอบของความศักดิ์สิทธิ์ทีละเล็กทีละน้อย คุณต้องขจัดจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยตนเอง เหมือนกับค่อยๆลอกผืนผ้าบางๆออกทีละชั้น การฝึกวินัยทางจิตวิญญาณนั้นต้องทำติดต่อกันหลายปี ระยะเวลาสำคัญต่อการฝึกทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณฝึกฝนตนเองนานหลายปี คุณจะพบกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย และเมื่อฝึกต่อไปเป็น10 ปี คุณก็คงได้เจอกับสถานการณ์แทบทุกประเภท ดังนั้นคนที่เป็นผู้บรรยายของ Happy Science เป็นเวลา 20 หรือ 30 ปี ย่อมสั่งสมความแข็งแกร่งไว้ได้ในระดับหนึ่ง หลายคนมีพลัง อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขามีสถานะสูงขึ้น หลังจากที่ฝึกวินัยทางจิตวิญญาณหลายปี พวกเขาอาจหยิ่งทะนง และเริ่มละเลยวินัยทีละเล็กทีละน้อย เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาจะไม่สามารถขับไล่วิญญาณร้ายได้ แต่จะกลายเป็นเป้าโจมตีของพวกมันแทน ดังนั้นสานุศิษย์ต้องระมัดระวังภัยให้กันและกัน เชื่อมต่อกับเอลคันทาเรและคุณจะได้รับการปกป้อง มีคนที่ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา พวกเขาคิดว่าแค่ซื้อหนังสือของ Happy Science ที่ร้านหนังสือ และอ่านมันโดยลำพัง หรือแค่เข้าฟังการบรรยายของผมด้วยตนเอง ก็เพียงพอแล้ว มีคนมากมายที่ไม่ชอบข้อจำกัดหรือองค์กร หรือกฎขององค์กร คนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเป็นนักปฏิบัติด้วยตนเอง การฝึกกับองค์กรทำให้พวกเขาได้รับการคุ้มครอง ด้วยพลังหมู่ของผู้ที่มีความเชื่อ คนเราจะอ่อนแอเมื่อสู้โดยลำพัง แต่เมื่อหลายคนเข้าร่วมกลุ่มขนาดใหญ่ และฝึกทางจิตวิญญาณแบบเดียวกัน และมีภาวะจิตใจที่คล้ายๆกัน ความคิดโดยรวมของกลุ่มก็จะทำงานคล้ายกับเขื่อนกั้นน้ำที่ป้องกันน้ำท่วมได้เสมอ การฝึกตนเองในสภาวะแวดล้อมแบบนี้ คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับเอลคันทาเร่และกลุ่มวิญญาณที่ส่งเสริมเอลคันทาเร่ได้ การเชื่อมต่อกับเครือข่ายจิตวิญญาณยิ่งใหญ่เช่นนั้น จะเป็นพลังที่ปกป้องตัวคุณเอง หากคุณเชื่อมต่อกับเครือข่ายทั้งหมด ก็จะไม่มีปีศาจใด เอาชนะได้ คุณต้องรู้ว่าการต่อสู้เพียงลำพังนั้นมีขีดจำกัด นี่เป็นบทสรุปของการบรรยายเกี่ยวกับเงื่อนไขในการขับไล่วิญญาณร้ายอย่างแท้จริง ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปมาต่อบทที่ 4 กันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ